ผมได้ข้อมูลใหม่ๆมาเจ๋งๆมา จากการจูนแล้วผมต้องการให้คุณได้รู้อันนี้ใหม่สดเลยนะ ไม่มีใครสอนแบบนี้ในประเทศไทยคุณมีพลังเหนือมนุษย์ที่คุณไม่เคยขุดออกมาใช้ไอ้ใครที่มีคอนเทนต์ดีๆใช่ไหมพวกอันนี้เป็นคนนี้ชื่อแดนเคนเนดีแดนเคนเนดีเขาทำ marketing แล้วก็แบบผมก็รับ subscribe อีเมลรับอีเมลฝรั่งมันจะใช้อีเมลกันเยอะไงมันไม่ได้มันจะเป็นอีเมล marketing เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมผมก็รับอีเมลจากแดนเคนเนดีแดนเคนเนดีนี่คือแบบผมไปเรียนกับเขาเยอะมากเลยนะเพราะว่า10 ปี10 กว่าปีที่แล้วอะเรียนคอร์สเลยถึงได้เข้าใจเรื่องการตลาดแบบอันนี้แม่งเป็นเทพการตลาดเบอร์หนึ่งของโลกอะแล้วแม่งแบบ ผมเขาเขียนมานะแล้วก็เขียนมาบอกแล้วมาเขียนมาชัดเจนเลยบอกว่ารู้ไหม superpower ของ คนทำธุรกิจคืออะไร อะไรคือ superpower อันหนึ่งที่คุณมีในการทำธุรกิจ superpower คือพลังเหนือมนุษย์พลังยอดมนุษย์ คนส่วนใหญ่ไม่ใช้กันคืออะไรรู้ป่ะ คือการเขียนคำ การเขียนคำทำเงิน copywriting
ก็มีไลฟ์
เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจศาสตร์นี้เขาบอกว่าแล้วมันพูดต่อบอกว่า เพราะแค่รู้อันนี้นะคุณสามารถนั่งลงแล้วเขียนยอดให้ตัวเองใช้
ว้าว
เขียนจริงๆวันนี้ผมก็เป็นแบบนั้นนะผมเคยสอนลูกศิษย์สอนนิดหน่อยอะไรตอนนิดหน่อยมันมาเรียนช่วงแรกไงผมสอนวิชา copywriting ให้เขาวิชาเขียนยังไงให้ขายทุกครั้งที่ออกกล้องคุณเข้าใจไหมว่าวันไหนที่ออกกล้องที่พวกเธอไปคิดเลย คุณก็ไปคิดเลยนะคุณนะฟังดีๆคุณสามารถนึกแบบนี้นะ วันนี้เนี่ย จะไลฟ์สัก3 ครั้งแล้วเอาบ้านหลังหนึ่ง
ว้าว มีแพงมากอาจารย์โอ้สุดยอด
จริงไหม วัน นี่คือ superpower ที่คุณมี
ว้าว
นี่คือ superpower ที่คุณมีเวลาคุณฝึกเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณทำได้เลย คุณมันเหมือนกับแบบพวกอะไรอย่างที่เป็นจอห์นเลนนอนกับพอลแมคคาร์ทนีย์ใช่ไหมจอห์นเลนนอนกับพอลแมคคาร์ทนีย์เขาบอกว่าเนี่ย เขาก็แบบว่าตอนเขียนเพลงไงตอนเขียนเพลง The Beatles เนี่ยตอนสมัยก่อนแล้วตอนเพลงของเขาดีมากเลยเจ๋งมากแล้วเขาเขียนเฮ้ยมาเราวันนี้เรามาเขียนสระว่ายน้ำกัน
โห
เขียนเพลงไง ก็ใช้คือ ผมคุณมีคุณไม่ต้องเป็นนักดนตรีไม่ต้องเป็นนักแต่งเพลงแต่คุณสามารถเรียนรู้วิธีการขายนะครับเดี๋ยวผมสอนเรื่องพวกนี้บ่อยมากเลยใครสนใจเรื่องนี้ว่าผมสรุปย่อมาให้หนังสือเล่มหนึ่งที่ใช้คำทำเงินพูดง่ายๆคือถ้าคุณเขียนหัวข้อเป็นถ้าคุณเห็นหัวข้อเก่งคุณล่อคนเข้ามาดูล่อตาคนที่มันอยากแก้ปัญหานั้นเสร็จแล้วคุณเนี่ยสามารถที่จะ ถ้าคุณเขียนเรื่องนี้เก่งเอาวันหนึ่งก็เขียนบ้านใช้วันหนึ่งบ้านหนึ่งก็ขังหนึ่งก็จริงก็ 7-8 แสนก็ได้แล้วนะเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องธุรกิจอันหนึ่งละอันหนึ่งอันแรกก็เขียนไปเลย superpower ที่คุณมีก็คือ power ในการเขียนคำทำเงินแล้วจริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะแดนเคนเนดีก็บอกว่า คุณจะต้องขายของให้คนรวยเท่านั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งนะ เขียนคำทำเงินให้เป็น นั่นคือ superpower ของคุณนั่นคือพลังอำนาจเหนือมนุษย์ของคุณเวลามันคือการเขียนเงินใช้เองโอเคป่ะแล้วถ้าใครมาเรียนคอร์สออนไลน์นะถ้าตอนนี้ผมกำลัง สอนเรื่อง รวยด้วยคอร์สออนไลน์ใครยังไม่เคยเรียนคอร์สนั้นไปเรียน มันคือการ มีเครื่องพิมพ์แบงค์ใช้เองอยู่ที่บ้าน
ว้าว
ผมสอนในคอร์สนั้นทำยังไงครับเพราะว่าเวลาคุณทำคอร์สออนไลน์มันไม่ต้องมีต้นทุน ใช่ป่ะไม่ต้องมีต้นทุน
ใช่
มันไม่มีต้นทุนใช้มือถือ ใช้มือถือสร้างคอร์สจากสมองของเราเองจากความรู้ประสบการณ์ของเราเองเนี่ยถ้าเกิดอย่างนายาถ้าเปิดคอร์สอะไร
ทำสมาธิ
เปิดคอร์สทำสมาธิตอนนี้เปิดคอร์สทำสมาธิอยู่
สมาธิแล้วก็ได้
จะปิดไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้ว
ใช่ปิดไม่ได้แล้ว ส่งคนที่มาเจอผมยังไงก็ต้องรวยแล้วจริงๆมีอะไรขายของในมีอะไรที่ขายได้อีกตั้งเยอะพวกอะไรเปิดทำร้านสปา
แล้ว
ใช่เขาทำร้านสปา successful คุณคิดดูว่าคนส่วนใหญ่คนถ้าเปิดขายเป็นสัมมนาเปิดขายความรู้คนซื้ออยู่แล้ว ไม่ต้องเถียงนะไม่ต้องเถียงในใจนะว่าขายไม่ได้ผมรู้ว่ามันขายได้ผมรู้ว่ามันขายได้ราคาแพงด้วยนะแต่ผมสอนลูกในรถบอกว่า รู้เปล่า superpower อันสำคัญที่สุดที่ skill ที่สำคัญที่สุดเขาต้องเรียนรู้คืออะไร การทำเงินเก่ง เพราะการสิ่งนี้มันจะทำให้ทุกอย่างง่ายหมด คุณอย่างนี้ทำให้ทุกอย่างง่ายหมดเลยทุกอย่างที่เหลือมันจะง่ายหมดเลยคุณจะเวลาคุณเก่งเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยคุณจะซื้อเวลาให้ตัวเองซื้อความสะดวกสบายให้ตัวเองซื้อคนมาช่วยงานคุณไม่ต้องไปทนโน่นทนนี่คุณสามารถเมื่อคุณทำงานเก่ง เมื่อคุณหาเงินเก่ง มันคือ superpower ข้อ2หาเงินเก่ง มันคือ superpower วันนี้จะให้โปรโมชั่นนะสำหรับคนที่อยากจะผลิตเงินใช้เองที่บ้านนะครับผลิตเงินใช้แบบถูกกฎหมายแบบถูกกฎหมายผมแนะนำ2อันนะ2อันนะ ไปเรียนคอร์สรวยด้วยคอร์สออนไลน์ อันนี้คือการพิมพ์เงินใช้เองคุณไม่ต้องไปนั่งง้อไข่แล้วคุณไม่ต้องไปง้อโรงงานผลิตสินค้าคุณอยู่ที่บ้านกูก็รวบรวมข้อมูลของกูเองใน YouTube แล้วกูก็มาสอนคนอื่นแล้วก็เปิดคอร์สใช่ไหม
อุ้ยอาจารย์มองว่า
<laughs> มีเครื่องผลิตเงินเข้าใจว่ามันโคตรจะดีอ่ะคุณต้องข้อ1ข้อ2มันคือ superpower ของคุณไปเก่งเรื่องนี้ซะต่อให้เรื่องอื่นคุณแบบโอ้โหโคตรโง่เลยเรื่องอื่นแม่งแบบแม่งไม่เป็นสีภาษาเรื่องอื่นแม่งไม่ได้เรื่องหรือกูแบบเดินสองขากูยังขัดขากันเองเรื่องทุกเรื่อง แบบเรื่องอื่นโง่หมดแต่คุณหาเงินเก่ง คุณคือ superpower โอเคป่ะคุณคือมนุษย์ยอดมนุษย์เข้าใจไหม คุณสามารถจ้างคนอื่นได้หมดเลยนะแล้วคุณสามารถ สร้างผลงานคุณสามารถเป็นคนที่มี อะไรสร้างเผยแพร่คุณงามความดีของคุณได้เยอะจริงไหมเพราะฉะนั้นโอเคถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำ2คอร์สรวยด้วยคอร์สออนไลน์นะครับเรียนเป็นออนไลน์ไปแล้วก็ถ้าใครอยากเขียนเก่งนะ ปกติ copywriting หรือการเขียนคำทำเงินเนี่ยเรียนที่เมืองนอก เป็นแสน 2-3 แสนเนี่ยเรียนกับแดนเคนเนดี 2-3 แสนอะแต่มันก็ยังใช้เมืองไทยไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเป็นคำภาษาอังกฤษ ผมทำมาเป็นภาษาไทยให้คุณแล้วทำเป็นเหมือนสูตรเลยคุณไปเรียนซะคอร์สชื่อว่าเป็นหนังสือชื่อว่าใช้คำทำเงินนะครับราคา 3,900 บาท คุณเติมคำในช่องว่างอย่างเดียวคุณไม่ต้องคิดมากใช้เขียนคำทำเงินอันนั้นคือหนังสือนะหนังสือเล่มนะเป็น PDF ก็มีนะถ้าเกิดใครจะซื้อเป็น PDF อันที่2รวยด้วยคอร์สออนไลน์ คอร์สนี้มันคือการผลิตเงินใช้เองแล้วใช้เงินเรียกว่าใช้ AI มาช่วยด้วยคราวนี้คุณง่ายกว่าถ้าภาษาอังกฤษคุณไม่ได้เรื่องไม่เป็นไร ใช้ให้ AI มันสรุปมาให้ ให้มันแปลมาให้ นะครับ ไปเรียนซะคอร์สรวยด้วยคอร์สออนไลน์ผมจะให้นะครับ ราคาพิเศษวันนี้นะเอาให้ 5 คนเท่านั้นนะ ราคานะ ปกติ 50,000 บาทแล้วนะ วันนี้ 19,900 บาท โอเคไหม 19,900 บาท ใช่ ถ้าซื้อ 2 อันพร้อมกัน ถ้าซื้อ 2 อันพร้อมกันลดให้ 1,000 บาท พอละไม่ลดมากกว่านั้น เพราะมันลดมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆซื้อไปเลยอ่ะถ้าคุณอยากจะผลิตเงินที่บ้านใช้เอง ใช้คำ รวยด้วยคอร์สออนไลน์นะบอกทีมงานของผม หรือว่าองค์เล็บนะ ชื่อว่า AI Millionaire ภาษาอังกฤษชื่อว่า AI Millionaire
ว้า
แล้วก็
ว
หนังสือ 3,900 บาทนะครับ รวม 2 อันเท่าไหร่
แพ็คคู่ลด1,000 บาท
แพ็คคู่ลด 1,000 บาทอ่ะไปคำนวณเองแล้วกันผมคิดนึกไม่ทัน โอเค
ไลน์แอด
ไปที่ Line แอดนะครับ Line แอด @บัณฑิต @bundit นะครับ ไปที่ Line แอด @บัณฑิต @bundit เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ